สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการ มีโอกาสได้เที่ยวขับรถเที่ยวที่เมืองอุบลของเรานี่แหละ ก็คือไปที่อำเภอสิรินธร ทางไปช่องเม็กเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยววัดป่าโพธิญาณ อยู่เยื้องๆกับ ทางเข้าอยู่เยื้องๆกับวัดภูพร้าวแต่ว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่ไกลไม่ไกลนัก เดี๋ยวเราจะ พาเที่ยวในคลิปนี้ สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองอุบลก็มีมากมายหลากหลาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปณจุดๆไหนก็จะ ทำคลิปมาเพื่อลงไว้เป็นความทรงจำของตัวเองด้วย เพื่อให้ทุกคนได้ดูก่อนมาเที่ยวที่อุบลด้วยเนาะ ก็สำหรับทางเข้าใหญ่เราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะอันนี้เป็นทางเข้าวัดมาแล้วก็คือเส้นทางนี้จะมี ลิงอยู่ ข้างถนนเต็มรอบทางเลย ถ้าเลี้ยวมาจากถนนใหญ่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตเล็กน้อย แล้วก็เส้นทางสีแดงตรงเข้ามา ประมาณเกือบ2กิโล ได้ จะเป็นถนนลักษณะนี้พอเข้ามา ปากทางวัดแล้ว ก็ตรงเข้ามาแล้วจะเจอ ลิงเป็นฝูงเลยจะอยู่ในสถานที่ แห่งนี้เป็นป่าใหญ่ล้อมรอบเลยเนาะ ก็ตามภาพเลยนี่จะเป็นทางเข้าเราสามารถให้อาหารด้วยได้ เป็นจุดบริเวณที่ให้อาหารได้ ก็ในส่วนนี้ก็จะมีลิงรายล้อมอยู่ ทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ พอเรามาถึงแพกลางน้ำ ใครที่มาก็เก็บของไว้ในรถดีๆ อย่าไว้ข้างหลังรถเพราะว่า ลิงจะไปค้นแล้วก็ขโมยของ ท่านไป ก็จะกินกล้วย ไม่ว่าใครมาก็จะมีของมาฝาก ลิง มีของกินกล้วยขนมข้าว พอหลังจากจอดรถเสร็จเราก็จะเดินมาที่ศาลาร่วมใจเนาะ เป็นศาลาธรรม มาสถาน ก็วันที่มาก็นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร แล้วก็จะมีทางเดินลงไปที่ศาลาเพื่อจะไปไหว้พระ แล้วก็นั่งสมาธิ เป็นที่สงบเงียบมากๆ ร่มเย็น มีการให้อาหารปลาด้วย ปลาก็จะมาจากเป็นส่วนของเขื่อนสิรินธรเนาะตรงนี้ ก็จะพาดูปลากล้องก็จะไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่ แต่ว่าปลาเยอะมาก ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนั้นจะเป็นปลาตัวเล็กจะอยู่ข้างบน แต่ปลาตัวใหญ่จะอยู่ใต้ศาลาอีกทีหนึ่ง เราก็จะค่อยๆเดินเข้ามา อากาศดีมาก เย็นมากเลย สำหรับใครที่ล่องแพจากพัทยาน้อย ชมเขื่อนสิรินธรก็จะมองเห็นได้ที่เขาล่องอยู่กลางน้ำ เยอะมากช่วงนี้ เป็นการพักผ่อนผ่อนคลายเนาะ ก็จะเดินเข้ามาในศาลาแล้ว ก็จะเป็นบรรยากาศร่มเย็น ตามป้ายเลยเนาะ สงบเงียบ ก็จะมาไหว้พระ ก็ถ้ามองจากข้างในไปข้างนอกแสงก็จะแรงพอสมควร ใครที่มาเที่ยวอุบลก็สามารถแวะที่วัดป่าโพธิญาณได้ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำกับทุกๆคน แล้วก็อยากเก็บภาพบรรยากาศไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยสำหรับที่นำมาลงไว้นี้ เราก็จะไหว้พระขอพร เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆเรื่อยๆ ไม่รีบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวหรือว่าเป็นการนวดมันก็จะไม่รีบ ไม่ใช่คนใจเย็นนะ แต่ว่าก็ไม่รีบ ในส่วนนี้พอเรานั่งพักอยู่ณตรงนี้เราก็จะมีอาหารมาให้ปลาด้วย ปลาจะเป็นปลาตัวใหญ่มาก เยอะ ช่วงนี้เขาก็อิ่มเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเยอะ ก็จะให้อาหารกันเยอะหน่อย ช่วงไหนที่นักท่องเที่ยวมาน้อย เขาก็จะขึ้นมาเยอะ เพราะว่าอาหารค่อนข้างขาดแคลน ก็ในส่วนนี้หลังจากที่เรานั่งศาลาเสร็จเราก็จะเดินกลับแล้ว เป็นส่วนข้างบนที่เป็นปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กเขาก็กินอาหารเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าเขาจะอิ่ม เพราะว่าอาหารเยอะ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัด แต่ภาพจริงๆแล้วมันเยอะมาก ก็จะดูไปเรื่อยๆ ก็หลังจากผ่านมาก็เราก็จะขึ้นรถกลับแล้ว ก็จะให้อาหารลิงกลับด้วยในส่วนของการเดินทางกลับ ป่าเป็นต้นไม้ใหญ่ร่มเย็นมาก อากาศดี สงบเงียบ ลิงเขาก็จะมารออาหาร แต่วันนี้ก็อิ่ม รู้สึกว่าอิ่มไม่หิวมากเหมือนปกติ ปกติแล้วเขาจะหิวมาก จะวิ่งวิ่งแทบจะวิ่งขึ้นรถได้เลย เต็มต้นไม้เลย ลูกตัวเล็กๆก็มี เยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าดีที่ได้มาสถานที่นี้ เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าร่มเย็นสุขใจ แล้วก็ได้นำอาหารมาให้ลิงทานด้วย ก็มีจุดกินน้ำ จุดให้อาหาร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันตลอด เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ว่าจะเป็นคลิปเที่ยวหรือว่าคลิปนวดเนาะ บ๊ายบาย